ที่สุดครับด่วนที่สุดอัปเดตสถานการณ์ครับวันนี้วันที่ 4 นะครับเวลา9โมง40ครับโฟกัสไปที่บ้านหนองจานนะครับตอนนี้ ประชาชนชาวกัมพูชาครับถือไม้อีกแล้วครับจะ เข้ามาในเขตพื้นที่ไทยแล้วครับถือไม้กันทุกคนนะครับแล้วก็มี ทหารกัมพูชาครับยืนบังอยู่เบื้องหลังนะครับฝ่ายทหารไทยก็กันนะครับมาดูกันว่าทหารไทยเราจะกันและไม่ให้เข้าอย่างที่พูดไว้ไหมครับผมฝั่งทางบ้านหนองจานนะครับก็ขอให้พี่ๆทหารทุกคนปลอดภัยแล้วครับ ก็เข้ามาก็จัดการนะครับดำเนินคดีนะครับเหมือนที่เราเคยพูดไว้นะครับผมนายพลจะดูนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงครับ โอ้ถือไม้มาทั้งเด็กทั้งอะไรคนแก่คนอะไรครับไม้ใหญ่เหมือนเดิมนะครับผม เราจะมีมาตรการไงถ้าเข้ามาต้องจับดำเนินคดีเลยครับผมอันนี้มันเป็นพื้นที่ฉุกเฉินนะครับเป็นพื้นที่ เขต อัยการศึกแล้วนะครับผมเราต้องมีมาตรการที่จริงจังนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวมี สถานการณ์ไงเดี๋ยวนายพลมาอัปเดต ต่อไปจากนี้ครับโฟกัสที่บ้านหนองจานนะครับขอบคุณมากครับผม